หอยแครง หมู ฮะเอาหมูไปก้อยก็ได้
ลูกชิ้นปลาไหมคะ
ให้หมูนี่ก็ได้ เราจะเดินดูก่อน นี่มีหมู ทางนี้มีผัก มีผัก โอ้ทางนี้เขามีลาบแล้วเนาะ
มีลูกไหมป้า
นี่ไก่บ้าน
ไม่ให้ลูกว่ะแปลกมัน ต่างนะมัน
เป็ด
เป็นบ้าน
โอ้โห มะแรงมะแรง แรงทอดเนาะ
ฮะ ได้
นู่น นี่ขายเป็นถุง
ลูกอ่อนลูกอ่อนเนี่ยค่ะ กระดูกอ่อน150
เอาหมู เอาแบบไหนที่เอาไปก้อย
5 โล
สามชั้น
สามชั้น 104อย่างเงี้ย120
สามชั้น มี120นั้น140เอาแบบ 140
กระดูกอ่อนนี่ขายยกอันนึงครับ
ยกชิ้นจ้ะ จ้ะซี่โครงอ่อนจะยกชิ้นจ้ะแต่ว่าเป็นกระดูกแก้วนี่จะแบ่งค่ะ อย่างเงี้ย
ไข่เนาะ ปลา
ของสากร
มีหมู
หมูปิ้งขายดีปะล่ะ
ปิ้ง
อืม อยู่ก็อยู่บ้านนี่
<laughs> ต้นหอมผักชี
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้ยินแล้วล่ะ
อ๋อ <laughs> สวัสดี
ได้ไหมนะ
เขาจำไม่ได้
ลุงขินนะ
โอ้โหนี่กุ้งตัวใหญ่
ขาย2 วัน 100เดียวนะจ๊ะ
กุ้ง นี่แมลงทอด
จะถ่ายอะไรกันคะ
จะเหมาผักเหรอ
จะเหมาผักใช่ไหม
<laughs> นั่นเอาหน่อย
5 บาทโหได้เยอะเลยเนี่ยตัวเอง เอาไปยำอะไรลาบอะไรกินหมู
ไม่รู้ซื้อ
หมู
ตาชี
ไปก่อน
<laughs>
ไปไหนกันมาเนี่ยมาเนี่ย
ไปลพบุรีนะ
เหรอไปทำอะไรมาจ๊ะ
ไปประชุม
โอ้
ปลอดสารทั้งหมดเลยน่ะ นี่ผักกูด
นี่ผักกูดเนี่ยสวยๆ กินเป็นบ้าง
ออกแล้วกันหน่อไม้แถวโน้นนะ แถวบ้านยังไม่มีเลย
หน่อไม้ก็มี
อันนี้55 บาท
ปลาหมึก
นี่ตัวหนึ่ง
ป่า
ของป้าป่าเลยจ้ากำละ10 บาทนะจ้า
ไก่บ้าน170 บาท1ตัว
ขอบคุณนะคะ
นี้นะครับเราก็ จะทำเมนูก้อยหมูนะครับ นี่ก้อยหมูตรงนี้โดยฝีมือกุ๊ก สุรชัย <laughs> ครับเราก็จะทำไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ไก่หนึ่งตัว170 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไก่ต้มน้ำปลาให้ดูกัน
หมดทุกที
เดี๋ยวเรากำลังซอยหมูกันนี่
หมูสามชั้น
3 ชั้น
เอาหม้อไหนต้มมายาย หม้อนั่นน่ะที่แขวนไว้เหรอ แดงเดี๋ยวก็เนอะ
เราหั่นหยาบๆนะครับเราไม่หั่นละเอียด เพื่อย่ำกลืนใช่ไหม
ไม่ยอมกลืน
<laughs> ที่เราต้องแซ่บๆน้ำปลานะครับก็เหยาะน้ำปลาลงไปเขาบอกว่าใส่น้ำปลาประมาณครึ่งขวดนะครับครึ่งขวดเอาใส่ลงไปครึ่งขวดจะเค็มหรือไม่เค็มเขาบอกให้ผสมน้ำไปด้วยนะครับสักหนึ่งขัน เตรียมเลยครึ่งขวดนะครับ พอครึ่งแล้วใส่น้ำขันหนึ่งนะครับ แล้วใช้
ชูรสใส่แล้ว
ชูรสตัดนั่น กุ๊กสั่งมาแล้วนะครับเราต้องทำตามกุ๊ก ไม่งั้นเดี๋ยวไก่เค็มขึ้นมากุ๊กจะด่า ใส่น้ำหนึ่งขันนี่ใส่ไปเลย เตรียมผงนัวด้วยนะครับผงนัวลงไป นี่ ก็ตัดกันสักหน่อย ก็มาจุดเตาแก๊สนะครับ
เอาตะแกรงมันกระดก
บึ๊บนี่มาจุดเตาแก๊สแล้วก็เอาหม้อ มาตั้งนะครับนั่นนี่ ไก่ต้มน้ำปลานะครับนี่น้ำจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูการตอนมันเดือด
ทำไงอยากกระดกทำไง
มันกระดกปล่อยมันนะมันจุดแล้วปล่อยมา
ปรับตรงนี้นะครับก็ยัง หั่นไม่เสร็จนะครับกำลังซอยอยู่ <laughs> ไม่ใช่ซอยจุนะครับอันนี้ซอยเพื่อเอามาก้อยนะครับเอามาก้อยกินกัน
ไหนแล้วพี่หน่อยอะ ดูมะนาวให้หน่อยสิ
ส่วนตรงนี้ก็แกะเครื่องเคียงนะครับตอนนี้ก็แกะเปลือกหัวหอมนะครับกระเทียมต้องแกะไหมครับ
แกะจ้า
แกะมะเทียมด้วยนะครับ
จ้า
ถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานนี่เขาเรียกหมักหอมหมักเทียมเนาะ หมัก อันนี้เขาบอกว่าหั่นพริกสดใส่ก้อยนะครับถ้าทางอีสานเขาเรียกหมักเพชร นะสปป.ลาวก็เรียกหมักเพชรเหมือนกัน หมักเพชรหมูเอาไปลวนหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวยังไม่หั่น
หมักเพชร ซอยหมักเพชร <laughs> ซอยพริกนะครับ ชอบเป็นลูกโดดก็ใส่ลูกโดดลงไปนะครับแต่อันนี้ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อไม่ให้มันเผ็ดมากเนาะ กินดิบมากนะครับเราก็เอาเนื้อหมูเข้ามาลวนก่อนนะครับเข้ามาลวนพอสุกหมาดๆเนาะ มาทำความสะอาดผักของเราสักหน่อยนะครับถึงจะปลอดสารพิษแต่เราก็ต้องทำความสะอาดอีกครั้งพอเราซื้อมาจากตลาดนัดเราก็ไม่ทราบว่าเขาล้างให้เราหรือเปล่าเนาะเราทำความสะอาดเองจะดีกว่านะครับ
แล้วก็ใส่รากผักชีด้วยนะครับ เพื่อความหอม โอเค
นี่แล้วก็
ซอยซอย
ซอยหอมซอยผักชี
ครับ
ที่เรานำไปล้างเมื่อสักครู่นะครับ ซอยเข้าไป
แน่ๆเดี๋ยวไปโรยหน้าก้อยครับ เพิ่มความหอม
อ๋อที่ว่าเจ็บไปนะ
ใช้เยอะไหมน่ะ
ตามใจชอบเลยครับใส่มากใส่น้อย
ยายสะกิดบ่อยจังเลย ข้าวที่ป้าบอกไม่มีเม็ดอ่ะ เดี๋ยวป้าจะป้อนให้
ใส่ไปด้วยเครื่องสมุนไพร
แล้วมะนาวนี่เราจะใส่ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวตอนสักพัก เดี๋ยวตอนผสมเครื่องนะครับ
น้ำดีจัง
ลูกใหญ่ให้ได้ผลลูกใหญ่เลย
แบ่งไปกินสิ เออเนี่ยแบ่งเอาไปกินกันเลย ใส่ถุงกันไป
ใส่น้ำปลานะครับขั้นตอนแรกเหยาะไปเหยาะไปเอาพอประมาณ ใส่ผงนัว ตามใจชอบเลยนะครับ ใส่ไป น้ำมะนาว คนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชิม
ปอกแตงไงไป ปอกเดี๋ยว
ชิมครับให้รสชาติเปรี้ยวเค็มนะครับ พอได้แล้วครับ
เกี่ยวจานเลยมึงอะ
ใส่พริกป่น ตามใจชอบเลยนะครับจะเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่กระเทียมหัวหอมต้นหอมผักชีพริกสด คลุกให้เข้ากันนะครับ โอเคเสร็จครับตักเสิร์ฟได้ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ นี่ แล้วก็ รูปใบสะระแหน่โรยหน้าเลยครับ สะระแหน่ที่เราล้างเมื่อกี้นะครับโรยหน้า เพิ่มความหอมนะครับ
เอาอีกไปละจานนี้
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ
ลองชิมดูดิ
ก้อย บ้านๆโอเคชิม อร่อยครับ อร่อยอร่อย
โอ้โห
ดู โอ
มันนี่ที่กำละ20ละมั้ง
้ เดือดอย่างนี้แล้วดูซิมันจะเค็มไหมเนี่ยไม่เค็มเนาะ
ไม่เค็ม
ต่อไปจะทำเป็นน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลานะครับใส่หัวหอมหัวกระเทียมลงไป ในครกนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็โขลกนะครับ นี่คือผักเครื่องเคียงนะครับที่จะไปแอม ก้อยนะครับเดี๋ยวไปไว้กับก้อยเลย นี่นะครับ ฮะ วางตรงนี้นะครับ ก้อยหมูเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ1เมนูเดี๋ยวเมนูต่อไปคือเมนูไก่ต้มน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ
เริ่มยุ่ยแล้ว
เริ่มยุ่ยแล้วนะครับ เสียงโก๊กโป๊กนั่นก็คือการตำ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มของไก่ต้มน้ำปลาตัวนี้นะครับ ต้มทั้งตัวเลย นี่ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ก็ใส่พริกลงไปแล้วนะครับ นะครับน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาครั้งนี้แซ่บแน่นอนครับแซ่บแน่นอน เราก็ตักออกมาใส่ถ้วยนะครับ นี่น้ำจิ้ม
ละเอียดยิบเลยเป็นใบเลย <laughs>
น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลานะครับ
ใส่น้ำมะนาว
แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป
น้ำปลา
น้ำปลานี่ครับ ใส่น้ำปลาลงไป ผงนัวป่ะครับ
ไก่
ใส่น้ำปลาลงไปแล้ว ตามด้วยผงนัว นะครับผงนัว ตามใจชอบเราเลยนะครับ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟ
ยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมเลย
อ้าวลองชิมดูก่อนดิแหมบอกพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ยังไม่ชิม
เอาชิมเลยชิมว่าใช้ได้ไหมเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยใช้ได้แล้วนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวใส่มะนาวลงไปอีกหน่อย น้ำปลาอีกนิดนึง
โอ้ย
ตามใจชอบนะเราชิมแล้วอ่ะเราต้องใส่พอดี
เสร็จแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟเอาไปเลย
ต้องมีน้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนู่นน่ะในฝาแดงอ่ะ ฝา
นี่พร้อมเสิร์ฟครับ เหลือไก่นะครับเหลือไก่ต้มน้ำปลานะครับ
ใส่น้ำตาลลงไป
ตัดด้วยน้ำตาลลงอีกหน่อยหนึ่ง
รสชาติจะได้กลมกล่อม เสร็จแล้วจ้า
นะครับหนึ่งเมนูกับหนึ่งน้ำจิ้มนะครับเหลือไก่
เอาละครับ
ตักไก่ออกมาใส่ในถ้วยในจานนะครับ
ในภาชนะ
โอ้มีกลิ่นด้วย
โอเค ไม่กลัวจะไปสับเลยนะครับ
แม่ครัวจะเอาไปสับให้พวกเรากินนะครับ
โอ้ย ถ้าสับแล้วได้เลยลูกมันร้อนนะเนี่ย
วางก่อนดิ บอกปล่อยมันอุ่นก่อน
ยังร้อนอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเราก็สับนะครับนี่คือไก่ต้มน้ำปลานะครับ น่าจะนิ่มนุ่มนวลนะครับแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรเรายังไม่ทราบนะครับยังไม่ได้ชิม อ้าวต่อไปเราก็จะสับไก่ที่เราต้มน้ำปลาไว้นะครับ โหแต่ยุ่ยดีจังเลยยังไม่ทันสับเลย
ชิ้นใหญ่ๆแล้วครับ นั่นแล้ว
นะ
นั่นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
วะชิ้นนึง
ใช่ หนัก
โอ้โหมะม่วงอะไรลูกใหญ่จริงๆสับไก่ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวดูลูกมะม่วงก่อน ลูกใหญ่เนาะ เท่ามือบังมิด บังไม่มิดเลย สับเข้าไปร้อนสิท่า
ร้อน
นี่คือไก่ต้มน้ำปลา
แป๊บเดียวนะสุกไว
สูตร ประธานสุรชัย
ไก่มันไม่เหนียวไว
สุกไป ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคู่กับน้ำจิ้มในน้ำจิ้มนะครับกับไก่ต้มน้ำปลาอันนี้มะม่วงที่เรา ให้ดูเมื่อกี้นะครับลูกสีม่วงๆเนาะเขาก็เลยเรียกว่ามะม่วงเนาะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ กินด้วยกันครับ อร่อยลองดูท่านลองดู
กินอะไรมาแมวเนาะกินมะม่วง
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะครับ
อืม
อร่อยเยี่ยมใช้ได้ยุ่ยดี
มาแก้วมาเสิร์ฟแยะ
ยุ่ยดีมาก ครับเดี๋ยวผมก็จะกิน กับข้าวที่ผม ได้ซื้อกันมานะแล้วก็มาทำกันเองนะครับ อร่อยแน่ชัวร์เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ